เราเข้าร้านสะดวกซื้อเราก็มีได้สแตมป์เราก็ได้ point สะสม ตรงนี้ทุกอย่างที่เป็นเรื่องของคะแนนสะสม มันอยู่ในชีวิตประจำวันของคนเราเลย มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเกิดความสำเร็จเล็กๆ ตรงนี้องค์กรสามารถนำ solution แบบนี้เนี่ยไปพัฒนาแรงจูงใจในการทำงานให้กับพนักงานได้
Okay. People Verse.
ในปัจจุบันนะครับพวกเราเติบโตมากับการเล่นเกมอยู่แล้วในชีวิตประจำวันตั้งแต่เด็กนะครับเราเล่นเกมกันมาโดยตลอด เรามีการสะสมแต้มในการที่เราไปซื้อของ เราเข้าร้านสะดวกซื้อ เราก็มีได้สแตมป์เป็นรางวัล เราไปช้อปปิ้งเราใช้บัตรเครดิต เราก็ได้ point สะสม ตรงนี้ทุกอย่างที่เป็นเรื่องของคะแนนสะสม มันอยู่ในชีวิตประจำวันของคนเราเลย แล้วทุกคนก็มีประสบการณ์ในการเล่นเกมได้ point ได้รางวัลกันมาโดยตลอด ดังนั้นการที่มีการนำ point สะสมมาใช้เนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเกิดความสำเร็จเล็กๆ เราได้ชนะคนอื่น เราได้มีความรู้สึกว่าเราเป็นคนพิเศษ เรามีความเหนือกว่าคนอื่น ถ้าเราแต้มเราเยอะกว่าคนอื่น ทั้งที่จริงๆแล้วแต้มบางกิจกรรมเนี่ยมันก็ไม่สามารถเอาไปทำอะไรได้ มันได้แต่เป็นตัวเลขแล้วเราก็สนุกกับมันเท่านั้นเอง แต่คราวนี้ถ้าเรามีการเอาระบบสะสมแต้มหรือเป็นที่เรียกว่าเป็น Loyalty Program เนี่ยมาปรับใช้กับการทำงานในองค์กรเราทำกิจกรรมต่างๆในองค์กรแล้วเราได้คะแนน เรามีคะแนนสะสม เรามีแต้มสะสม เราทำผลงานสำเร็จ เราสามารถทำ เค พี ไอ ได้สำเร็จ เราสามารถเรียนรู้หรือทำผลงานประสบการณ์ในการทำงานในองค์กรได้สำเร็จอย่างที่องค์กรต้องการ เราเกิดคะแนนสะสมเกิดขึ้น ตรงนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความภาคภูมิใจในตัวเองมากขึ้น แล้วมันจะยิ่งจูงใจขึ้นไปอีก ถ้าแต้มเหล่านั้นมีค่าสามารถนำไปแลกรางวัลได้ สามารถนำไปเป็นส่วนลดที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ตรงนี้อย่างในส่วนของที่รามเราเองหรือของ WellExp เองเนี่ยเรามีแพลตฟอร์ม WellExp ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันในเรื่องของการทำกิจกรรมสะสมรางวัล พนักงานสามารถเรียนรู้จากคลิปวิดีโอ ตอบแบบสำรวจ ตอบคำถามของบริษัทให้ความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ได้ point เป็นรางวัล สามารถนำ point เหล่านั้นไปแลกส่วนลดสวัสดิการต่างๆ ที่อยู่ในแอปพลิเคชันได้ทันที แลกส่วนลดในการซื้อของ เติมน้ำมัน เติมเงินเข้า wallet หรือแม้แต่เอาไปช้อปปิ้งในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ได้ทันที ตรงนี้ก็ทำให้เกิดแรงจูงใจในการทำงาน เกิด small achievement ที่ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยฉันสามารถทำให้เกิดความสำเร็จ แล้วก็สามารถท้าทายตัวเองแข่งขันกับเพื่อนๆได้นะครับ การทำงานในองค์กรก็จะมีความสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีความท้าทายมากยิ่งขึ้น ตรงนี้องค์กรสามารถนำ solution แบบนี้เนี่ยไปพัฒนาแรงจูงใจในการทำงานให้กับพนักงานได้ ไปสร้างความร่วมมือให้กับพนักงานให้ร่วมในกิจกรรมต่างๆ ได้ดีขึ้น แล้วก็สร้างวัฒนธรรมใหม่ๆ ที่เกิดวัฒนธรรมในการให้ มอบให้แล้วก็วัฒนธรรมที่สร้างความชื่นชมซึ่งกันและกัน ผ่านกิจกรรมสะสมแต้มและได้รับรางวัลแบบนี้ ดังนั้น Small Achievement และเรื่องของการใช้ Gamification ในการสร้าง point สะสมรางวัล ก็จะช่วยทำให้บริษัทนั้นเกิดกำลังใจที่ดีในการทำงานของพนักงาน เกิดวัฒนธรรมใหม่ๆ ที่มีการให้และรับ แล้วก็สร้างแรงจูงใจในการทำกิจกรรมร่วมกันครับ